สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโวนะครับช่วงรีวิวสินค้านะครับผมก็วันนี้นะครับเรามีหมวก KYT รุ่น NFR นะครับ Alex Bassani Relica นะครับผมชื่อยาวมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกล่องกันเลยนะครับว่าภายในหมวกภายในกล่องมีอะไรให้เราบ้างนะครับผมช บนี่ครับผมก็อันแรกเลยครับก็เป็นถุงหมวกนะครับอย่างดีเลยนะครับผมก็ข้างในก็จะเป็น ก็จะมีคู่มือแล้วก็สติกเกอร์หมวก KYT นะครับผมก็นี่ครับมีแถมไปให้ในกล่องไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูหมวกกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผมตัวนี้นะครับก็ให้ถุงหมวกมาด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นถุงหมวกนะครับของ KYT นะครับค่อนข้างหนาเลยนะครับผมกว่าแบรนด์ทั่วไปนะครับผมก็จะหนานะครับแล้วก็มีตะเข็บนะครับชัดเจนนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีแถมไปให้ด้วยนะครับผมก็อย่าเราเก็บก่อนนะครับผมมาพูดถึงรายละเอียดหมวกนะครับตัวนี้ก็เป็นลายสีออกส้มๆนะครับผมก็แบบมันสะท้อนแสงด้วยนะครับนิดนึงนะครับผมก็ตัวนี้หมวกสวยมากครับผมเป็นของ KYT นะครับผมตัวนี้นะครับผมวัสดุนะครับก็ทำจาก AT King นะครับผมซึ่งมันจะยืดหยุ่นง่ายนะครับผมยืดหยุ่นแล้วก็กันกระแทกได้อย่างดีนะครับผมก็มีความแข็งแรงความปลอดภัยนะครับผมมีมาตรฐานรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นมอก.หรือว่าเป็นFIM แล้วก็ตัว TIC นะครับผมก็ตัวนี้นะครับน้ำหนักหมวกไม่หนักมากนะครับอยู่ที่ 1,500 กรัมนะครับผมก็ประมาณ 1.5 กรัมนะครับผมก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับผมหมวกใบนี้นะครับผมก็ตัวช่องลมนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับผมด้านหน้านะครับตรงปากนะครับก็จะมีจุดหนึ่งนะครับผมให้อากาศเข้านะครับผมด้านบนของหมวกตรงนี้นะครับหมวกก็จะทำเว้าไปด้วยนะครับเพื่อให้แอโรไดนามิกเข้าตรงนี้เต็มๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ลมเข้าไปโกกในหัวเราเต็มๆนะครับช่องลมสามารถเปิดปิดได้นะครับด้านบนนะครับสามารถเปิดปิดได้พออากาศเข้าทางด้านบนนะครับก็มาระบายออกทางด้านหลังนะครับตรงสปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับผมทำให้อากาศถ่ายเทภายในหมวกดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ชิลตัวนี้ค่อนข้าง ลู่ลมด้วยนะครับผมคือแบบมองดูอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับผมคือสวยมากนะครับผมก็เป็นอารมณ์แบบใครที่สำหรับขับรถแนวสปอร์ตหรือว่าแบบขับรถเร็วอะไรเงี้ยใช้หมวกคุณภาพที่แบบเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับราคาถูกมากนะครับจากราคาเต็มนะครับ 5,200 บาทนะครับตอนนี้ลดเหลือ 4,200 บาทเท่านั้นนะครับผมคือถูกมากนะครับจำหน่ายที่ร้าน DaivoRacingShop นะครับก็มีนะครับผมตัวนี้เป็นชิลใสนะครับทำจากโพลีคาร์บอเนตนะครับผมจะมีการเคลือบสารของกันรอยด้วยนะครับผมแล้วก็ชิลเนี่ยค่อนข้างมีจุดล็อกที่แข็งแรงนะครับดูนะครับการแบบยกขึ้นยกอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีตัวล็อกแบบ auto เลยนะครับคือดันลงไปสุดเลยนะครับผมชิลก็จะปิดสนิทนะครับไม่มีลมเข้าเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากแบบหายใจหน่อยก็เปิดขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับผมก็ขับแบบชิลๆได้นะครับส่วนภายในหมวกนะครับผมก็จะมีแว่นกันแดดแถมมาให้อีกหนึ่งอันนะครับผมนี่ นะครับผมเหมาะสำหรับใช้กลางวันนะครับใช้งานกลางวันกลางคืนได้หมดเลยกลางวันแดดแรงเนี่ยเราก็สามารถเปิดแว่นลงมานะครับผมถ้าไม่ใช้ปุ๊บตกเย็นแล้วก็กดขึ้นไปนะครับแล้วก็ปิดชิลนะครับก็ง่ายดีนะครับผมสำหรับตัวแว่นเสริมภายในหมวกนะครับต่อมาภายในหมวกนะครับจะเป็นนวมนะครับผมนวมตัวนี้จะ fitting เข้ากับหน้าเราเลยนะครับผมก็คือถ้าใส่ไปสักพักนะครับนวมมันก็จะหดแล้วก็แบบมันจะเข้าทรงนั่นเองก็คือใส่แล้วก็ค่อนข้างสบายนุ่มกระชับนะครับผมข้างในนะครับมีช่องเว้านะครับสามารถติดตั้งบลูทูธได้นะครับผม ตัวนี้ก็รองรับสำหรับใครที่แบบอยากติดลำโพงฟังเพลงด้านในหรือบลูทูธไว้คุยกับเพื่อนนะครับผม แล้วก็ใต้คางปิดปากตรงนี้นะครับก็จะมีตัวปิดดักลมหวนขึ้นมาในหน้าเราหรือว่าซึมลมซึมจากใต้คางนะครับผมก็มีปิดมาให้ด้วยนะครับเป็นอารมณ์เหมือนแบบนักแข่งเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมต่อมาความปลอดภัยของสายรัดนะครับก็เป็นแบบ DD ring นะครับผมก็จะเป็นแบบคือต้องแบบเนี่ยต้องมัดสายแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาแปะตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับหมวกมันก็จะไม่หลุดออกจากคางง่ายๆนะครับผมก็ตัวนี้เป็น KYT นะครับรุ่น NSF นะครับผมก็มีหลายลายครับผมเดี๋ยวพี่น้อยก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามีลายอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็มีของเลยนะครับผมสำหรับไซส์ S M L แล้วก็ XL นะครับผมสำหรับตัวนี้ไซส์ S นะครับเป็นไซส์ที่พี่น้อยใส่พอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่น้อยจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับผมมาตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะ feel ประมาณไหนนะครับผมพี่น้อยใส่หมวกไซส์ S พอดี โอ้โห ก็รู้สึกว่ากระชับแต่ว่าไม่ได้แน่นมากนะครับผมรู้สึกว่ากระชับแล้วก็นิ่มนะครับนวมด้านในค่อนข้างนิ่มเลยนะครับผมก็แบบ รู้สึกดีนะครับผมคือมันนิ่มอ่ะเป็นหมวกที่คิดว่าน่าจะใส่ขับรถสบายมากนะ พอปิดลงครับเสียงแอร์ก็เงียบลงนะครับผมดูครับความสปอร์ตนะครับผมของหมวกใบนี้นะครับผมก็เราก็จะมีแว่นด้วยผมจะลองปิดดูว่ามันมืดขนาดไหนนะครับผม อ๋ออารมณ์แว่นนะครับก็จะเป็นแบบเหมือนใส่ shield smoke นะครับผมก็คือมันจะไม่มืดซะทีเดียวนะครับมันจะแบบมืดแล้วก็ยังมีสว่างที่แบบสามารถมองเห็นได้อยู่นะครับผมก็ดีนะครับตัวนี้ shield นะครับ shield เสริมนะครับผม ก็นะครับสำหรับหมวกตัวนี้นะครับผม KYT นะครับเป็นหมวกสัญชาติอิตาลีนะครับผมได้รับการรับรองต่างๆ มากมายนะครับผมตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับราคา 4,200 บาทนะครับผมไม่แพงเลยนะครับผมหมดแล้วนะครับผม option นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะพี่หน่อยก็จะเอาหมวกตัวอื่นมารีวิวให้ดูนะครับจะเป็นแบบครึ่งใบด้วยแล้วก็จะเป็นแบบเต็มใบของลายอื่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็รีวิวสั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับผมแล้วก็นะครับถ้าใครสนใจหมวกนะครับก็มาอุดหนุนที่ร้านได้นะครับอยู่ลาดพร้าววังหิน 34 นะครับร้าน DaivoRacingShop นะครับผมโอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ